นี่ครับจับคู่มาให้แล้วเป็นพระศิวลีพิมพ์นิยมครับศิวลีพิมพ์นิยามพิมพ์หัวแหลมนิยมครับมีลงชื่อชัดเจนจัดมาให้เนื้อแดงและเนื้อดำครับนี่องค์นี้ออกสีโคกด้วยซึ่งสีโคกหายากอ่ะมาแล้วผมคัดคู่นี้คือสวยระดับเก็บระดับห้อยคอเลย เป็นศิวลีพิมพ์มีย่ามหัวแหลมนิยมปีหนึ่งห้าออกวัดโฆสิตารามนี่ อ่ะเอาเป็นว่าได้สีโคกหายากไปด้วยนะพี่ๆนี่ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดยกคู่แล้วก็เปิด ราคาแยกให้ด้วยนะครับองค์แรก เป็นเนื้อดำนะครับสีโคกด้วยองค์นี้ ซึ่งสีนี้หายากนะครับสีโคกก็คือจะเป็นสีผสมระหว่างดำกับแดงจะเป็นสีเหมือนน้ำโคกนะครับเห็นไหม อ่านี่นะครับสีนี้หายากองค์นี้ถ้าองค์นี้องค์เดียวเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย ครับรวมส่งศิวลีหัวแหลมก็พันกว่าบาทอยู่แล้วนะครับพี่ๆนะ หนึ่งพันห้าร้อย รวมส่งครับสีแดงเอาไป หนึ่งพันสองร้อย รวมส่ง หัวแหลมนี่นิยม นี่เอาไป หนึ่งพันสองร้อย รวมส่งครับถ้าเป็นสีโค้กเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย รวมส่ง สีโค้กเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ยังปิดได้เลยพี่อ่ะ สองพัน ยังปิดได้เลยนะ ยกคู่เอายกคู่ต้องคุ้มครับ ยกคู่เอาไป เอาไปแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งพอ งดต่อนะเพราะว่าเป็นราคาพิเศษแล้วคู่นี้ สองพันห้าร้อย ยังได้เลยพี่นะ เอา หนึ่งพันเก้าร้อย ครับคู่นี้ได้สีโคกไปต่างหากสีโคกองค์เดียวคุ้มแล้วเมื่อได้ฟรีหนึ่งองค์ซึ่งอันนี้ไม่ฟรีนะครับอันนี้พันกว่าบาทนะพี่ๆแล้วผมบอกให้องค์นี้โคตรสวยเลยด้วย อ่ะใครอยากได้รีบทักเลยครับมีแบ่งให้คู่เดียวนะครับศิวลีปีหนึ่งห้าออกวัดโฆสิตารามพระกวยเสก วันนี้สวัสดีครับ